นี่จากเดชอุดมครับ แดงนี่จากวังหิน โอ้ ย เอา แข้งซ้ายนี่ของแดงครับต้องมาดู ยัง ยัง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  ยัง ยังครับนับ6 7 อ้าว8อ้าวนับถึง8ครับ อุ้ยโอ้ยแข้ง โอ้ของจริงครับ กูนี้ของจริงครับ ของจริงครับของจริงครับของจริงครับ โอ้โห โอ้อะไรวะเนี่ยมวยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ โหพนายกพนายก นัทพลพันดำ ดูครับรุ่นพี่น้ำเงินแดงรุ่นน้องครับ มาครับนี้ ดูมวยฉลองสงกรานต์ครับ ไม่ยอแยะ ไม่ยอแยะครับ อ้าวศอกแตกหรือยัง ซ้ายที่มาเสียบ เอา เดินคูณต่อ โอ้โห แก โอ้ยลงทุนครับ อย่าหยุดนะ โอ้โห นับเป็นครั้งที่สองครับ เอา ว่ากันใหม่ว่ากันใหม่ ฮึบ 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 โอ้โห โอ้ย เสียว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  โอ้ยโอ้ย ตายตาย ตายแล้ว ตายแล้ว ใครเป็นโรคหัวใจตายครับปรบมือปรบมือ โอ้โห แล้วรวมส่งให้สยามเกียรติด้วยครับ วันนี้พี่สมพงษ์ โอ้ ยกสามครับ ยกสามแดงเพชรวังหิน น้ำเงินเพชรนรินทร์ครับ อุ้ย แหมวันนี้ทางป่าจอกครับ ดูแลในส่วนของ แจ้งผู้ที่จะขึ้นมอบพวงมาลัยครับคือจะไปที่จะได้เล็กคือกับท่านประธานสภานะครับ ท่าน ประดิษฐ์ธรรมนีนะครับ โอ้ยดูแม่ดูครับ โคตร ต้องบอกว่าโคตรสุดครับ ใจพี่ใจน้องใจน้องใจพี่ครับ โอ้ได้มาสองนับครับ ทางด้านเพชรวังหินครับแต่ว่าไอ้เจ้าเพชรดารินนี่แกดูครับ โอ้โคตรถึกครับ โคตรถึกครับ โอ้โหนี่ครับยกสามครับ โอ้ย โอ้ ยอย่าพูดคำบรรยายเลยพี่น้องเลย เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา เอาฟื้นแล้วครับ เพชรวังหินฟื้นแล้วครับ ยกสี่ครับ ยกที่สี่ครับ เก้าเก้าเก้า เก้า เก้า แดงเพชรวังหินน้ำเงิน เพชรนรินทร์ เก้า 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 โอ้โหดูครับ ดูครับดูครับ สี่ครับ โอ้โหอะไรวะมวย อะไรวะมวยคู่นี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เอาแล้วครับแต่รับยกนะครับเงินทองรับยกนะครับ เอา โอ้โห หายใจโล่งหายใจโล่ง แดงเพชรวังหินนะครับน้ำเงินนี่เพชรนรินทร์ ต่อยาง เสียวเสียว เสียว ซ้ายยังทำงานซ้ายยังทำงาน โอ้โห ซ้ายมีเจ็บครับ โอ้ ยกสุดท้ายครับ ซ้ายยังทำงานครับ ซ้ายยังทำงานครับ มาชกคุ้มค่าตัวจริงๆครับ ยังเสียวนะประมาทยังไม่ได้นะ ถือว่ายังมีเสียวครับยังมีเสียว โดนซ้ายนี่อยู่ครับ นี่คือเกม บนเวทีครับนี่ซ้ายครับ โอ้ซ้ายครับ จิ้มหมัดขวา โอ้ย เวลายังเหลือ พอแล้วมั้ง โอ้ พี่น้องครับก่อนที่จะชูมือปรบมือให้กำลังใจทั้งคู่ครับ เรียนเชิญท่านนายกณัฐพลผันแก่นเรียนเชิญเสี่ยบุญช่วยครับบนเวทีครับ
อย่างเดียว สี่แคปเตอร์จากเราเสือ
และนี่ ความพี่น้องเข้าเพชร นำงานผู้มาเยือนจากเหล่าเสือโคร่ง สำหรับแฟนหมัดแฟนมวยพี่น้องชาวเมืองของเราด้วยนะคะ ไปให้กำลังใจทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดในวันนี้
อย่าลงแอวต้องขึ้นข้อ
บนเวทียกสองค่ะ เอาละค่ะ ฟังเด้อเด้อเสียงฟังเด้อนะคะ
จับข้อจับข้อหน่อยจับข้อ เฮ้ยจับข้อ เฮ้ยจับข้อจับข้อ
เดียวรู้กัน 5,000 บาทรางวัลพิเศษ
เล็กๆคุณภาพเล็กๆคุณภาพยกสุดท้าย ยกสุดท้ายว่ากัน แดงเจ้าถิ่นว่า ด็อกเตอร์พัตเตอร์วอวิชา น้ำเงินก็สิงห์พัตเตอร์สอจิตประเสริฐเหล่าเสือโก้ ลูกหลานเยาวชนต้นกล้าอุบล ชนกัน ส่วนฝั่งนี้น้ำเงินแดงเหล่าเสือโก้ ยกสุดท้ายยกสุดท้าย โอ้กองเชียร์หนาแน่นกองเชียร์หนาแน่น สตัวละสตัวละ หน่อยถอยนิดละสบายเนี่ย เยาวชนต้นกล้า รุ่นใหม่ๆจากรุ่นสู่รุ่น ต่อยอด เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกไม่มีคำว่าพอ ไม่มีคำว่าพอ วันจะอยู่ฝั่งไหน ด็อกเตอร์วออนุชา น้ำมันสิงห์พัตเตอร์สอจิตประเสริฐ สมศักดิ์อาวุโสนำเวทีนานยกเพชรตะวันใหม่บนเวที มีสิทธิ์ พยาส มีสิทธิ์ ไป จบค่ะจบค่ะ รอผลรอผล
รอผลแป๊บเดียว อาจารย์สมศักดิ์
รอผลแป๊บนึงนะคะ
ทวีวุฒิชาตรีณัฐพงศ์วีรบาล
จ้า
คำตอบสุดท้าย
สอจิต
ไป ที่เราเสือโก้
อ๋อ หมดไปกินน้ำครับคุณ
สามยกไอ้แดงกดดัน พี่ กุมารดอยแดงพยัคฆ์น้อยน้ำเงิน เอาแบบนี้แบบนี้ถึงไม่ถึงคู่ต่อไปต้องเร็วเลยครับคู่ต่อไปต้องเร็ว รัวรัวรัว รัว ตีมือ เร็วเลยครับเมืองตัวเอ็มลีโอ มารอเลยมารอที่มุม โอ้ แม่ต้องเฮ็ดแบบนี้ต้องเฮ็ดแบบนี้ละครูลงเลย เฝ้าพเด็จศึกเฝ้าพเด็จศึก เพราะว่าครูเอกมันสิมาไว้ มูสิถ่ายอีกหลายครูนี่มันสิว่าทัน6 ทุ่ม มันสิว่าทัน6 ทุ่มเร็ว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  รุ่นครูจากนี้ไป ไอ้สิได้ส่งก้อน6 ทุ่ม อัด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  มาโหลดสิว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 สวยสวย พ่อสิวสิวสวยสวยบ่เอา เอาเมียนเมียน คอยมีอีกหลายมาโหลดคอยก็เจ็บ โถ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  ปานพายุ ปานพายุ เอานี่ละทำให้เราได้เชียร์ด้วย ได้เชียร์ สิไปเขาเมาโลด ว่าเป็นยัง เขาให้เขาเป้ากระเด็นกระดอน ลูกทีบทีบใครคิดว่าไม่สำคัญ ลุกขึ้นมา ละข้างละข้างเบรกไว้พอดี วินาทีเขาจะตัดเข้าสู่คู่ใหญ่ๆเลยให้ได้รับทราบนะคู่มวยเล็กๆในช่วงวันที่29นะ ไปกันตั้งแต่เที่ยงเลยจะได้ชกทุกคู่ถ้าไผเกินไล่ชกฟรีเอารัวครับรัวครับยกสองครับยกสอง ให้ได้หัวว่าอาวุธของโตนะเขาบ่เจ็บ เขาบ่เจ็บ มันพ่อสวยสวยสิวสิว สวยสวยสิวสิวบ่ เอาเอาเอายกสองยกสอง
มาแล้ว
จะทวงเร็วขึ้นมา คัดตัวคัดตัว
โอ้มาเลย
โอ้กุมารดอยพยักน้อย กุมารดอยนี่แดงพยักน้อยน้ำเงิน ยกสอง
สุด สว่างน้องเสือนะครับน้ำเงินยอดภู กำปั้นขวาไป
แดงนี่เจ้าถิ่น แดงนี่ผู้มาเยือนน้ำเงินเจ้าถิ่นละ
โอ้โหหมัด
สิ ยะ
ดอย
เอาให้เข้าเป้าเอาให้เข้าเป้า กุมารดอยแดงนะครับพยักน้อยน้ำเงิน
ไม่ต้องจับครับไม่ต้องจับครับเตะได้เตะเลย
เอาเตะได้เตะเลย ไม่ต้องเกรงใจกันเราคือนักต่อสู้ ไม่ต้องมารยาทดี ตอนนี้เราคือนักต่อสู้เราต้องออกอาวุธครับ เราต่อ คอยมารยาทดีคอยนอกก็ดีกว่า